อายุ 93 ปี เสียดาย รู้สึกเสียดายที่เขาไม่ได้เรียนน่ะสมัยก่อนไม่มีหลักสูตรแบบนี้มาให้เรียนนะคะ ชื่อสุภางศรีธัญธรรมนะคะเป็นนักศึกแพทย์อยู่โรงพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรีทำงานเกี่ยวกับพวกอัลตราซาวด์อ่านฟิล์มเอ็กซเรย์พวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะอัลตราซาวด์ CT แมมโมแกรมอะไรพวกนี้ค่ะตอนนี้เพิ่งเกษียณมา นะคะอาจารย์สอนดีเป็นวิทยากรสอนดีและกระชับอย่างที่อาจารย์ท่านบอกเลยว่ากระชับแล้วก็เข้าใจง่ายพวกแพทย์เนี่ยจะชอบแบบ เอาไวเอาเร็วเอาอะไรไม่ชอบความนานแต่อันเนี้ย ได้ความกระชับได้ความรู้ สามารถเอาไปปฏิบัติจริงได้คือได้ทั้งทฤษฎีและภาคปฏิบัติแต่ตอนนี้ขึ้นอยู่กับตัวเองแล้วว่าเราสามารถทำได้ดีแค่ไหนอันนี้เป็นต่อยอดของเราแล้วท่านจะพยายามไปปฏิบัติเท่าที่ได้ โดยความส่วนตัวนะรู้สึกว่ายังไงก็ชอบการนั่งสมาธิมากกว่าการ จงกรมยังคือตัวเองยังไม่ถนัดพูดถึงนะคะการจงกรมมันเรารู้สึกว่าเราต้องมานั่ง ตั้งสมาธิว่าเราจะหมุนขวาถูกไหมเราจะเดินขวาเราจะเดินซ้ายอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำให้เราเสียสมาธิไปนิดนึงแต่ถ้านั่งเนี่ยมันจะหลับตาแล้วก็ เราจะเอาที่ว่าพลังจิตอยู่ที่ตรงไหนที่จุดใดจุดหนึ่งที่เราพยายามก็คือรู้สึกว่าได้ประโยชน์มากกว่าการหลักสูตรเนี่ย รู้สึกว่าหลักสูตรสมาธิเนี่ยนะ มีประโยชน์มากที่จริงเนี่ยสมัยก่อนไม่มีหลักสูตรแบบนี้มาให้เรียนนะคะแต่รุ่นลูกเราอ่ะปัจจุบันเขามีอยู่ในหลักสูตรแพทย์หลักสูตรของมหาลัยต่างๆแล้วถือว่าเขาโชคดีมากนะคะที่ว่า ได้มีหลักสูตรนี้มาให้เรียนเขาเนี่ยขึ้นอยู่กับเขาเองที่เขาจะรับไปปฏิบัติตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วเขาจะซึมซาบแค่ไหนเพื่อว่าเป็นประโยชน์ของตัวเขาเองในอนาคตแต่เราเนี่ย คือถือว่าดีนะที่ได้มาได้เรียนตอนนี้แต่ว่าเราขึ้นอยู่กับเราอีกเนี่ยว่าเราจะสามารถพัฒนาตัวเองไปได้แค่ไหนส่วนคุณรุ่นแม่เนี่ยกำลังคิดเหมือนกันว่าจะเข้ามาเรียนได้ยังไงอายุ 93 ปีแล้วค่ะ <laughs> แล้วก็มีปัญหาเรื่องการรับฟังด้วยก็เลยยังคิดอยู่เหมือนกันว่าทำยังไงเขาได้อยากเรียนอยากให้เขาซึมซาบเข้าไปสักนิดหนึ่งถึงแม้จะช้าไปมากแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ขอบคุณอาจารย์อีกท่านทุกท่านอีกครั้งนะคะทุกท่านที่ช่วยสอนแล้วก็ช่วยให้ทำให้เข้าใจ ก็ขอขอบคุณอาจารย์ทุกท่านอีกครั้งค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขออนุญาตดู